ถ้าคุณกำลังมองหาซีรีส์ที่ดูแล้วได้พลังบวกที่คุณดูยิ้มได้ทุกตอน แล้วพอดูจบแล้วคุณไม่หน่วงไม่นอยไม่ดิ่ง ผมแนะนำซีรีส์เรื่องนี้เลยนะครับ Cherry Magic ถ้า สามสิบ ยังซิงจะมีพลังพิเศษครับ แล้วก็ถ้าใครคิดจะไม่ชอบการสปอยหรือว่าไม่ชอบคนเล่าเยอะก็ไม่ต้องดูคลิปนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้สปอยแต่ผมสปอยแล้วคุณไปดูแล้วยังได้อรรถรสอยู่คุณก็ฟังนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็ผม จะ มาสปอยหรือว่ารีวิวนะครับ หนังซีรีส์ที่ผมเพิ่งมีโอกาสได้ดูมันอาจจะเก่าไปแล้ว แต่ว่าอยากจะมา แนะนำสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูหรือคนที่ชอบดูซีรีส์ที่มันแบบว่าออกมาแล้วครบทุกตอนไม่ต้องรอนะครับ นั่นก็คือ Cherry Magic นะครับ ถ้า สามสิบ ยังซิงจะมีพลังพิเศษนะครับ เป็นซีรีส์จากญี่ปุ่นนะครับ เป็นซีรีส์ บี แอล นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่คิดเลยว่า ซีรีส์ญี่ปุ่นจะทำออกมาได้น่ารักแล้วก็น่าติดตาม คือตอนแรกด้วยความที่อารมณ์แบบช่วงนี้เครียดๆกับสถานการณ์ต่างๆมากมาย สถานการณ์โควิดบ้านเมืองต่างๆอะไรมากมายนะครับ ก็เลยลองกดเข้าไปดูนะครับ Cherry Magic ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะดูเพราะว่าเริ่มดูตอนที่มันดึกแล้วนะครับ แต่พอดูไปตอนหนึ่งแล้วมันหยุดไม่ได้เลยอ่ะ มันเลยต้องดูไปจนจบนะครับ ก็คือความดีงามของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ มีเยอะมาก เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนอื่นก็มาเล่าเรื่องย่อกันนิดหนึ่งนะครับ ก็คือประมาณว่า ตัวนายเอกเนี่ยอาอาดาจินะครับนำแสดงโดยอาโกเซเอจินะครับ ในตัวละครเนี่ยเขา อาอาดาจิเนี่ยครับเขากำลังจะมีอายุครบ สามสิบ ปี แล้วเขายัง virgin อยู่หรือว่ายังซิงอยู่นั่นเอง ก็คือเข้ากับชื่อเรื่องที่ว่าถ้า สามสิบ แล้วยังซิงจะมีพลังพิเศษ ตอนแรกเขาก็มีรุ่นพี่หรือหัวหน้างานเขาเนี่ยแหละครับที่ทำงานก็มาแซวว่าเฮ้ยจะ สามสิบ แล้วนะยังยังแบบยังไม่มีใครอีกเหรอยังซิงอยู่อะไรอย่างเงี้ยระวังจะมีพลังพิเศษนะ ตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไร พอตื่นเช้ามาในวันที่เขาอายุ สามสิบ เขาก็ได้พบว่าตัวเองเนี่ยเวลาไปสัมผัสถูกตัวกับใครนะครับ เขาจะรู้สึกว่าเขาได้ยินความคิดของคนคนนั้น ความในใจของคนคนนั้น คือตอนเช้ามาเนี่ยเขามาทำงาน เขาเจอคนเขาเบียดคนในลิฟต์นู่นนี่นั่นเขาได้ยินความคิดเขาสัมผัสความคิดคนได้หมดเลย เขาก็เลยคิดถึงคำของ หัวหน้าหรือรุ่นพี่เขาที่ทำงานว่าเฮ้ยถ้า สามสิบ แล้วยังซิงอยู่เนี่ยเขาจะมีพลังพิเศษนะ เขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยเนี่ยแหละมันคือพลังพิเศษที่ที่เขาจะได้มาแน่เลยคืออ่านใจคนได้ วันต่อมาเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยฉันจะต้องไปทำงานเช้าขึ้นแล้วไปทำงานเช้าขึ้นเพื่อฉันจะไม่ได้แบบว่าสัมผัสใครนะครับ แล้วเขาก็เลยแบบเออให้ทุกคนขึ้นลิฟต์ไปก่อนเลยขึ้นก่อนแล้ววันหนึ่งเขาก็มาเจอพระเอกนะครับ พระเอกก็คือ คุโรซาวะ <laughs> คุโรซาวะหรือคุโรซาวะอ่ะออกเสียงประมาณนี้นะครับ ก็คือคุโรซาวะเนี่ยคือเขาเป็นหนุ่มในออฟฟิศที่เป็นเหมือนแบบยืนหนึ่งในออฟฟิศมาก คือเป็นชายหนุ่มที่แบบว่าทำงานเก่งทำงานดี performance ทุกอย่างมันดีหมด แล้วก็เป็นที่หมายปองของสาวๆ ผิดกับอาดาจินะครับ อาดาจิคือแบบชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งที่อายุ สามสิบ เป็นพนักงานที่แบบมีชีวิตธรรมดามาก เหมือนเขาทำเหมือนคล้ายๆธุรการหรือเป็นคนแบบช่วยงานด้านด้านเอกสารอะไรอย่างเงี้ยในออฟฟิศนะครับ อาดาจิเนี่ยมักจะคิดว่าแบบเขาเป็นคนที่ไม่น่าสนใจ เป็นคนที่น่าเบื่อ ไม่ไม่เหมือนคุโรซาวะนะครับ คุโรซาวะคือแบบเป็นหนุ่มฮอตทำงานดี เป็นแบบความหวังของทุกคนในบริษัทอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนั้นที่เขาแบบหลบเลี่ยงที่จะสัมผัสกับทุกคน เขาก็ได้มาเจอกับคุโรซาวะ คุโรซาวะก็คือเหมือนแบบว่าขึ้นลิฟต์เดียวกับเขา แล้วว่าเอิญคนมันก็เยอะอ่ะ คุโรซาวะก็เลยแบบไปเบียดแล้วก็ไปสัมผัสกับเขา แล้วเขาก็เลยได้ยินความคิดในใจของคุโรซาวะ ตอนแรกเขาก็ไม่คิดหรอกว่าแบบว่า เฮ้ย คุโรซาวะเนี่ยแอบชอบใครในลิฟต์นี้อยู่แน่เลยอะไรเงี้ย แต่พอฟังความในใจไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เขาก็เลยเฮ้ย มันตัวเขานี่นา แล้วแบบว่าคนอย่างคุโรซาวะทำไมแบบหนุ่มฮอตขนาดนี้มีแต่คนหมายปองอะไรอย่างเงี้ย ทำไมมาสนใจคนอย่างเขา เขาก็เลยคิดว่าเออแม่งต้องทำงานเพี้ยนไปแล้วแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย พอถึงตอนเย็นอะไรเงี้ย คือคุโรซาวะเนี่ยก็คือคอยเหมือนแบบคอยมองอาดาจิอยู่ตลอดแบบคอยช่วยเหลือ คอยแบบว่าช่วยงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วอาดาจิคือเขาไปได้ยินความคิดของรุ่นพี่เขาอะว่าแบบเออวันนี้แบบวันครบรอบแต่งงานอะไรเงี้ยเหมือนจะต้องมีงานทำอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าไปอาสาช่วยเหลือ คืออาดาจิเนี่ยเป็นคนที่แบบค่อนข้างมีน้ำใจ พอเขาดันไปได้ยินความคิดในใจของคนอื่นแล้วอย่างเงี้ย กันมันก็เลยแบบว่าเออเขาช่วยได้นะอะไรเงี้ยเขาเขาช่วยไหมอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อคนนั้นเขาจะได้ไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยแล้วคุโรซาวะก็เลยแบบว่าคอยเข้ามาช่วยเหลืออะไรเงี้ยคือเขาค่อนข้างจะเก่งเรื่องทำงานอะอาดาจิก็คือเหมือนอาจจะทำงานกลางๆอะไรเงี้ยเขาก็เข้ามาช่วยเรื่องเอกสารเอาข้อมูลมาให้เอาอะไรมาให้อย่างเงี้ยแล้วระหว่างที่ช่วยงานกันอ่ะเขาก็เหมือนได้สัมผัสตัวกันเขาก็แบบว่าได้ยินความในใจกันเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบเฮ้ยทำไมมาชอบอาดาจิแบบเฮ้ยทำไมคุโรซาวะมาชอบคนอย่างเขาอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งที่แบบว่ามันดึกทำงานกันจนดึกแล้วแบบรถไฟก็หมดอ่ะเออคุโรซาวะก็เลยแบบอากาศมันเย็นคุโรซาวะก็เลยแบบเอาผ้าพันคออะไปพันให้ฮาดาจิอะไรเงี้ยฮาดาจิก็เลยได้ยินความคิดของ คุโรซาวะแบบว่าเออทำไมมันถึงชอบเขาอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกเออขอโทษนะที่แบบว่ามองผิดไปอะไรเงี้ยเพราะว่า คุโรซาวะมองเขาละเอียดมากว่าเขาแบบเป็นคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้คือถ้าอยากรู้ละเอียดต้องไปดูเอาเองนะครับตอนนี้มีฉายใน วี ที วี คือครบทุกตอนนะครับแล้วก็ มันก็เป็นอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างจะได้รับ เขาใช้พลังพิเศษเขาก็คืออ่านความในใจของคุโรซาวะประมาณพอสมควรจนรู้แล้วว่าคุโรซาวะคิดยังไงกับเขาแล้วเหมือนแบบว่าเขาก็ปฏิเสธตัวเองมาตลอดว่า เขากับคุโรซาวะน่ะมันไม่เหมาะมันด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างทั้งในออฟฟิศด้วยอะไรด้วยแบบว่าเขาแบบเออมันไม่เหมาะหรอกเขาตัดใจดีกว่าเขาไม่อยากเจ็บอย่างงู้นอย่างนี้จนสุดท้ายแบบว่าคุโรซาวะก็เลยเออ มันมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายคุโรซาวะก็เลยเหมือนแบบพยายามบอกวันหนึ่งเขาก็เลยบอกความในใจขึ้นมาอะไรเงี้ยแบบว่าเออเออเราชอบเธอนะ ผมชอบคุณอะไรเงี้ยอะไรด้วยความมันเป็นแบบผู้ชายทั้งคู่อ่ะมันเราต่างคือฮาดาจิอ่ะมันคือยังซิงมากมันคือไม่เคยมีแฟนทั้งผู้ชายผู้หญิงแต่ว่ามันรู้สึกดีกับคุโรซาวะมากเพราะว่ามันได้รู้ความในใจอ่ะคือคุโรซาวะมีแต่ความคิดกับฮาดาจินะคือคิดดีๆคิดห่วงใยแล้วคือคนที่ รู้สึกว่าตัวเองมันไม่มีคุณค่ากับใครมันไม่มีความหมายกับใครอ่ะวันหนึ่งมันได้มารู้ว่าเฮ้ยมันมีคนที่รักเราแบบห่วงใยเราจริงๆแบบคิดดีๆกับเราอ่ะมันก็เลยแบบเออใจอ่อนจริงๆมันใจอ่อนไปนานแล้วด้วยความที่แบบว่าเออแต่มันคือมันไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมันเป็นคนที่ไม่ประสีภาษากับความรักอ่ะฮาดาจิอ่ะ คือพอมีคนมาบอกรักทั้งๆที่มันก็รักเขาอ่ะก็เลยไม่รู้จะจะทำยังไงก็เลยแบบเออต้องทำยังไงอ่ะต้องคือต้อง ตามไปแล้วยังไงต่อแล้วคืออะไรจนสุดท้ายก็เลยเหมือนแบบปล่อยค้างไปมันก็เลยแบบว่า มันก็พอมันมีชะนีนางหนึ่งที่แบบว่า มันก็จับพลัดจับผลูมีเรื่องราวในนั้นนะครับมันก็มีชะนีในออฟฟิศนางหนึ่งอ่ะเออเข้าเข้ามา ชะนีนี้ก็คือเหมือนเหมือนรู้อะว่า ว่าคุโรซาวะแอบชอบฮาดาจิอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบนางก็จริงๆนางก็แอบชอบนายเอกของเราดูนะนายเอกของเราก็คือฮาดาจิเนี่ยอาอาดาจิเนี่ยเออนางก็แอบชอบเพราะว่าด้วยความที่แบบว่าอาดาจิเนี่ยไปเหมือนแบบสัมผัสตัวนางแล้วก็แบบว่ารู้จุดอ่อนรู้ความคิดของนางก็เลยแบบเหมือนเหมือนคุยกันถูกจุดอะเออ ชะนีนางนี้ก็เลยแบบเออ love อาดาจิแต่คือแบบด้วยความที่ว่าเออนางก็แบบว่าเออเห็นสองคนนี้มี moment ที่แบบว่าห่วงใยกันจริงๆก็เลยว่าเออแน่นอนฉันเหมือนคอย support ให้สองคนนี้มันแบบได้รักกันอะไรเงี้ยพระเอกกับนายเอกอ่ะเออเป็นชะนีที่น่ารักนางหนึ่งมาก นะครับแล้วก็มันก็มีละครทั้งตัวละครทั้งเพื่อนเพื่อนนายเอกด้วยแล้วก็เพื่อนเพื่อนนายเอกอ่ะตอนแรกอ่ะมันเป็นคนเขียนนิยาย แล้วมันก็เป็นที่ปรึกษาให้นายเอกมาตลอดแล้วพอวันหนึ่งอ่ะมันอายุสามสิบบ้างอ่ะ มันก็ได้รับพรสวรรค์แบบที่ไปอ่านใจคนได้เหมือนกันคราวนี้ก็คือนายเอกกับเพื่อนสนิทมันเนี่ยก็เลยแบบเหมือนปรึกษากันตลอดอะไรเงี้ยเออมันก็เป็น moment น่ารักอีกเพื่อนเพื่อนนายเอกมันก็จะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆแบบตลกตลกนิดนึงอะไรเงี้ยตามสไตล์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเออนายเอกก็จะแบบว่าหวานหวานนิ่งๆอะไรเงี้ยใสๆแบ๊วๆอะไรเงี้ยอืมแต่ พอ มันก็เหมือนพอหลังจากเหตุการณ์ต่างๆฮาไดจิก็เลยเหมือนมารู้ใจตัวเองก็คือแบบว่าเออ โอเคแล้วจะไม่หนีแล้ว คุโรซาวะคอยคอย support มันตลอดอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเออ ยอมแพ้แล้วคือยอมเปิดใจอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนแบบแอบไป ไปคบกันอะไรเงี้ยเออทุกคนในออฟฟิศก็ยังไม่รู้อะไรเงี้ยก็คบกันแบบว่าเออคอยแบบไลน์หากันส่งข้าวให้กันอะไรเงี้ยกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยมันมันเป็น moment น่ารักมากอะไรเงี้ยเออซีรีส์เรื่องนี้มันไม่มีตัวโกงแต่คือ มันเป็นที่ ตัวของนายเอกเองสับสนในหัวใจคือคนที่มันไม่เคยมีแฟนไม่เคยได้รับการจูบแรกไม่เคยแบบประสีประสากับเรื่องความรักอ่ะคุณคุณจะต้องเดทยังไงต้องทำอะไรยังไงคือตัวเองแบบ ไม่มีแรงบันดาลใจทำอะไรมันไอ้คุโรซาวะพอระหว่างคบกันอ่ะคุโรซาวะก็เหมือนแบบคอยช่วยเหลือคอยทำให้ตัวนายเอกอ่ะอาดาจิอ่ะค้นพบตัวเองว่าเออมีความฝันอะไรอยากจะทำอะไรจนสุดท้ายมันก็มีคนมาเห็นอาดาจิอ่ะคือนายเอกอ่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปแล้วอาดาจิอ่ะก็คือ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับ คนอื่นๆที่เหลือที่ที่เข้ามาพัวพันในชีวิตเขาอะคราวนี้พออาดาจิคือนายเอกของเราเนี่ยมันมีความที่แบบว่า เอ้ยฉันแบบเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้เหรอฉันสามารถทำไอ้นู่นไอ้นี่ได้เหรอมันเหมือนคนเรามันภูมิใจในตัวเองอะเออมันก็เหมือนเป็นพลังว่าแบบเออยิ่งมันก็ยิ่งรักคุโรซาวะเข้าไปใหญ่อะคุโรซาวะมันก็ห่วงจริงๆว่าเอออยากให้อาดาจิอะมีความสุขนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย จนพอถึงวันหนึ่งอะมัน เพื่อนมันเพื่อนซีมันเนี่ยที่ผมบอกว่ามันมีพลังพิเศษเหมือนกันที่มันจิ้นอ่ะมันก็คือไปแอบรักผู้ชายอีกคนหนึ่งเหมือนกันคราวนี้มันก็เลยแบบว่า ผ่านเหตุการณ์อะไรต่างๆไป มันก็เหมือนแบบว่ามันก็ได้ไปเรียนรู้แล้วว่าการใช้พลังพิเศษอ่านใจคนที่ตัวเองรักอ่ะ มันมัน มันใช้ไปตลอดไม่ได้นะพอพอเพื่อนมันอ่ะมันก็ไปเสียซิงกับไอ้คนที่มันคบใช่ไหม แล้วพอหลังจากที่มันเสียซิงไปแล้วอ่ะพลังมันหายไปมันก็ไม่รู้จิตใจของแฟนมันอ่ะเออมันก็เลยมาบอกกับนายเอกอ่ะบอกอาไดจิว่า เอ้ยมันใช้ไปไม่ได้ตลอดนายเอกของเราอาดาจิก็เลยแบบเออคิดได้ว่าเออต่อไปนี้คือใช้พลังพิเศษไม่ได้แล้วนะต้องพึ่งตัวเองต้องแบบว่าไม่สัมผัสใครต้องรู้แล้วอะไรเงี้ยเออจนสุดท้ายมันมีเหตุการณ์ที่ต้องไป present งานอะ ทุกคนก็คือฝากความหวังไว้กับที่อาดาจิมากก็คืออยากให้อาดาจิทำสำเร็จอาดาจิก็เหมือนแบกความหวังของทุกๆคนไว้อะไรเงี้ยก็เหมือนกดดันตัวเองก็เลยแบบเผลอไปใช้พลังขึ้นมาทำให้แบบมัน present ออกมาได้จับใจ คนที่แบบว่าโหดๆในบริษัทนั้นอะไรเงี้ยเออ แล้ววันก็แบบเป็นวันที่นางไปบอกความจริงกับ พระเอกคุโรซาวะก็เลยบอกว่าเนี่ยมันรู้เลยรู้แบบมันมีพลังพิเศษนะ อาดาจิอ่ะคือนายเอกอะบอกมันมีพลังพิเศษนะคืออ่านใจได้นะมันก็บอกว่าเนี่ยมันอ่านใจพระเอกอย่างงู้นงี้งี้มันก็พูดมาเลยมันก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้โกหกนู่นนี่นั่นพระเอกมันก็คือมันก็ดีอ่ะมันดีพระเอกนี่คือ perfect ทุกอย่างเลยก็บอกว่ามันเชื่อนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยบอกว่าเหมือนแบบ เออถ้านายเอกอ่ะจะแบบ หยุดความสัมพันธ์กันแค่เนี้ยเออคือให้เลือกอ่ะว่า จะจะหยุดความสัมพันธ์แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยเออนายเอกมันก็คือตอนนั้นมันสับสนอ่ะมันก็แบบว่า มันใสมากอ่ะนายเอกอ่ะมันไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเออมันก็เลยแบบว่าเออพอเหมือนแบบเออแยกกันแค่นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนจบกันก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยเออพระเอกมันก็บอกนะว่าจบกันก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย อืมจริงๆพระเอกไม่ได้โกรธนะคือเหมือนแบบรู้ว่าอาดาจิรู้ว่านายเอกอ่ะคือกดดันมันอยากให้นายเอกอะมีความสุข ทำในสิ่งที่ตัวเองเลือกแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเออนายเอกมันก็ไม่รู้จะทำไงมันก็เลยเหมือนแบบยอมแยกทางกันอะไรอย่างเงี้ย อืมแผนการที่เซอร์ไพรส์ไว้ว่าจะออกเดทนู่นนี่นั่นวันคริสต์มาสนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็แบบว่าทุกอย่างมันก็แบบ fail ไปหมดอะไรเงี้ย จนเหมือนแบบว่า มันก็ไม่ได้คุยกันเลยพระเอกกับนายเอกอืมที่ทำงานมันก็เหมือนหลบหน้ากันนู่นนี่นั่นตลอดจนวันหนึ่งมันก็แบบเพื่อนมันเนี่ยไอ้ซึ่งเนี้ยก็เลยเหมือนวันคริสต์มาสอีฟอ่ะก็เลยมาชวนไปกินข้าวก็เลยเหมือนแบบก็คุยกันแล้วก็ทำให้นายเอกรู้ใจตัวเองอะไรเงี้ยแล้วนายเอกก็เลย ไปไปหาพยายามไปหาคุโรซาวะนะครับนางก็เลยแบบว่าไปในที่ที่เคยอ่านใจคุโรซาวะไว้ว่าเนี่ยคริสต์มาสอีฟอะจะพามาเซอร์ไพรส์ในวันเดทของเขาเป็นของขวัญวันเดทของเขาอะที่ไหนนางก็ไปที่บนยอดฟ้าตึกแห่งหนึ่งอะไรเงี้ยเออนางก็ก็โอ๊ยไปแล้วก็ไม่เจอคิดว่าแบบว่า fail แล้วแน่อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพระเอกก็มาพระเอกก็บอกเออไม่ไม่คิดเลยว่าจะมาเจออะไรเงี้ยเออสุดท้ายพระเอกก็เลยแบบว่าเหมือนสารภาพอ่ะเออคือพอฉากสารภาพเป็นฉากจบเนี่ยผมดูแล้วน้ำตาไหลคือมันไม่ได้ทำให้เศร้าหรือว่าอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็น moment แบบที่ซึ้งขนาดแบบเออมันเป็น moment ธรรมดา น้อยๆไม่เยอะมาก คือแบบ คือความ basic อะไรแบบเนี้ยคือมันทำให้แบบเอ้ย กินใจอ่ะแล้วด้วยตัวนายเอกอ่ะเขาก็พร้อมจะเปิดใจอะไรเงี้ยพระเอกก็เลยเหมือนแบบว่าบอกว่าเออพรสวรรค์ที่ที่มาได้เนี่ยที่นายเอกมีอ่ะ อาจจะทำให้มาอ่านใจ พระเอกนะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทำให้ได้รักกันอะไรเงี้ยมันรู้ความในใจกันอะไรเงี้ยเออนางเอกมันก็นายเอกมันก็แบบว่าซึ้งอะไรเงี้ยแล้วพระเอกมันก็คุกเข่าขอแบบอืมใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้ไหมอะไรเงี้ยนะ นายเอกมันก็บอกเออได้อะไรเงี้ยโหแม่งเป็น moment ที่แบบ จุด peak สูงสุดของซีรีส์แล้วอ่ะอืมอยู่ในตอนจบอะไรเงี้ยสุดท้ายนางก็ คบกันแล้วก็แบบเออคอย support กันเรื่อยๆนะครับ ใครที่ ฟังมาถึงตอนนี้ก็อาจจะรู้เรื่องแต่ว่ารายละเอียดนะครับไปดูได้ใน วี ที วี หรือ Cherry Magic นะครับถ้า 30 ยังซิงจะมีพลังพิเศษนะครับก็คือข้อดีของซีรีส์เรื่องนี้นะครับมันเป็นหนึ่งเลยคือนักแสดงดีมาก <laughs> อาดาจิคือนายเอกนะครับอา อากาโซเอจินะครับก็คือนางแบบละมุนมากเหมาะกับการเล่นเป็นนายเอกซีรีส์วายที่แบบดีมากก็คือตอนแรกผมดูแล้วแบบว่าคือตัวด้วยตัวเดิมทีเนี่ยผมจะดู นักแสดงก่อนถ้าถ้าเปิดมาเราจะดูนักแสดงก่อนว่าเออเปิดมาแล้วนายเอกพระเอกเอาอยู่เปล่าถ้าด้วยรูปลักษณ์หรือว่า character เขาเข้ากับบท สิ่งต่อมาคือดูการเล่าเรื่องดูบทเรื่องเนี้ยมัน นายเอกคือดึงดึงความสนใจแล้วแบบว่าสุดยอดมากแล้วแสดงดีแสดงละเอียดมากละเอียดจนขั้นว่า เขา เป็นคนซุ่มซ่ามเงื้อๆงะๆวันคือนางเก็บรายละเอียดดีอ่ะดีจนแบบว่าเอ้ยเราเชื่อมากอะนักแสดงดีนะครับแล้วคือครบรส ซีรีส์เรื่องนี้ครบรสมีทั้งตลก เขาเคยทำสไตล์แบบการ์ตูนญี่ปุ่นเลยแบบแบบ พระเอกเอ้ยนายเอกคือไม่ห่วงหล่อบางทีฉากที่แบบนางตกใจนางแบบว่าช็อกอะไรเงี้ยนางก็ทำหน้าทำเสียงมาแบบ เออคือดีแล้วก็ตลกโรแมนติกความดราม่าก็มีดราม่านะครับแล้วก็มันเกี่ยวกับเรื่องที่ทำงานมันเป็นสังคมในที่ทำงานมันไม่ใช่ซีรีส์ บี แอล หรือซีรีส์ วาย ที่อยู่ในรั้วโรงเรียนหรือรั้วมหาลัยที่แบบว่าเออเราดูจนแบบเอียนแล้วคือ เด็กๆรุ่น ใหม่ๆอ่ะอาจจะชอบเพราะว่ามันวัยเขาแต่สำหรับวัยเรามันคือวัยทำงานไอซีรีส์เรื่องเนี้ย เป็นเล่าเกี่ยวกับวัยทำงานสังคมที่ทำงานอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเออมัน มันก็คือแบบมันก็เป็นอีกอีกแนวหนึ่งที่แบบว่าเออไม่ใช่ในเป็นนักศึกษาหรือนักเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลีกหนีจากใช่มันเป็นแล้วก็พอนั้นมันเป็นซีรีส์ที่ เราดูแล้วเราแบบได้พลังบวกถ้าเราเครียดเครียดมาหรือเราเจออะไรเหนื่อยๆมาผมว่าลองมาดูเรื่องเนี้ยยิ่งคนที่ชอบดูอะไรที่มัน บี แอล หรือมัน วาย อยู่แล้วอะผมว่าเรื่องเนี้ยมันให้พลังบวกเพราะว่า ตัวละครมัน มันคิดบวกแล้วก็ ความสามารถที่เขาอ่านใจคนอื่นได้เนี่ย บทด้วยตัวบทเนี่ยมันเขียนให้อ่านใจ แต่แต่แบบมันเขียนให้อ่านใจที่แบบคนแบบดีอ่ะคือคือความที่แบบอะไรถ้าเป็นของฝรั่งหรือว่าของไทยทำผมไม่แน่ใจคือไอ้หนังเรื่องที่แบบอ่านใจคนได้อะมันจะเป็นความคิดแบบมันจะเจอความคิดลบซะเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยเรื่องเนี้ยนายเอกอ่ะมันเจอแต่ความคิดแบบคิดบวกแล้วคือมันอาจจะแบบมีความคิดแบบว่าสองแง่สามง่ามของของพระเอกบ้างอะไรเงี้ยที่แบบว่ามันคนชอบกันนะเนอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบส่อไปทางนั้นซะเยอะอะไรเงี้ยมันก็แบบเป็น moment น่ารักน่ารักมันก็เลยเหมือนว่าเออซีรีส์เรื่องเนี้ยมันมีแต่พลังบวกแล้วพลังบวกคือในตอนแต่ละตอนอ่ะมันอมยิ้มตลอดเวลาคือมันมีดราม่าก็จริงแต่มันคือดราม่าแบบเฮ้ยดราม่าในระดับแบบว่าอุ๊ยไม่ใช่ว่าโอ้ยกูจะตายแล้วอะไรเงี้ยคือคนดูแบบดราม่าแต่แบบว่ารู้ว่าเออเดี๋ยวเอาใจช่วยอ่ะให้ให้นายเอกแบบเฮ้ยลุกขึ้นสู้อีกนิดเดียวสิอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบมีแต่แรงบันดาลใจ กับตัวละครนะครับหรือคือตัวตัวละครอ่ะมันเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ ตอนหนึ่งไปจนถึงตอนสิบสองเนี่ยตัวนายเอกมันเป็น ตัวละครที่มีการพัฒนาการทางด้านความรู้สึกทางด้านความเป็นผู้ใหญ่ทางด้านการเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้นนะครับเป็นซีรีส์ที่ตั้งใจทำมากรายละเอียดของของการแสดงค่อนข้างเยอะทุกตัวละคร ทุก ตัวละครทุกบทมีค่อนข้างที่จะลงรายละเอียดนะครับเพราะว่าการแสดงของตัวละครด้วยความที่แบบว่ามันมีการอ่านความในใจกันขึ้นเยอะอย่างเงี้ยฉากที่มันชนกันหรือว่าสัมผัสตัวกันอย่างเงี้ย มันต้องแสดงทางสีหน้าแววตา อะไรอย่างเงี้ยออกมาค่อนข้างเยอะอะแล้วเขาอาจจะต้องไปพากย์เสียงอีกทีหนึ่งคือตรงรายละเอียดตรงเนี้ยสีหน้าแววตาท่าทางอะค่อนข้างจะเล่นกันอย่างละเอียดแล้วเราดูแล้วเราอินมากนะครับ นำเสนอความคิดในแง่มุมที่น่ารักไม่มีการหยาบคายเลยแล้วแต่ละตอนคืออมยิ้ม แล้วสำหรับใครที่รักฉาก เอ็น ซี มากๆขอบอกว่าคุณควรพักถ้าคุณดูเรื่องนี้ฉาก เอ็น ซี ไม่ใช่ไม่มีมีแต่ละมุนมากแต่คือไม่ได้ดุเดือดแต่คือน่ารักสไตล์ญี่ปุ่น ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องเยอะน้อยแต่มากไม่หวือหวาแต่การคิดการส่งสายตาของตัวละครเนี่ยคือหยาดเยิ้มมากคือดูแล้วมันอินอ่ะมันส่งเสริม เอ็น ซี ไม่ได้รุนแรงแต่ทุกครั้งที่มี เอ็น ซี เบาๆเล็กๆมันจะฟินคนดูจะฟินแน่นอนนะครับ โอเคก็คืออยากให้ สำหรับคนที่ดูแล้วมันอาจจะช้าไปเพราะเรื่องนี้มันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับแต่สำหรับคนที่ชอบดูแล้วก็ที่กำลังคิดจะดูนะครับซีรีส์ญี่ปุ่นผมตอนแรกก็ไม่คิดเลยว่าญี่ปุ่นจะทำออกมาได้น่ารักขนาดนี้แล้วคือนักแสดงดีมากโดยเฉพาะนายเอกนะครับ จะดูดีขนาดนี้ก็ลองไปดูกันมันมีปล่อยออกมาครบทุกตอนแล้วก็คือยิ่งดูทีเดียวรวดเดียวจบมันคุณจะแบบโคตรอินมากเลยเหมือนผมผมเพิ่งดูจบแล้วผมก็มาแบบรีบอัดคลิปรีวิวเลยเพราะว่าความรู้สึกมันตื้นตันมันแบบว่า มันดี ก็ยังไงก็ลองไปดูนะครับ Cherry Magic นะครับถ้า 30 ยังซิงจะมีพลังพิเศษนะครับรับรองว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ คุณดูแล้วคุณต้องอมยิ้มคุณมีพลังบวกแน่นอนคุณแบบว่าได้รับ พลังดีๆดูจบแล้วแบบว่ามันมันอิ่มในใจมันไม่นอยมันไม่หน่วง นะครับมันมันดูแล้วมันสดชื่นนะครับโอเคเดี๋ยวถ้ายังไงเรื่องหน้าผมจะมารีวิวใหม่นะครับถ้าชอบก็กดถูกใจกดติดตามและกดแชร์กันด้วยนะครับ หรือถ้าใครผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปหรือว่าอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับด่าได้แต่อย่าเยอะนะครับชมได้ชมมากๆนะครับแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ